สุขภาพจิตเนี่ยนะครับถ้าตามองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขานิยามไว้นะครับ มันก็คือ
ภาวะความเป็นอยู่ที่ดีทางจิตใจ ซึ่งช่วยให้บุคคลสามารถรับมือกับความเครียดในชีวิต ตระหนักถึงศักยภาพของตนเอง เรียนรู้หรือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีส่วนช่วยเหลือสังคมได้
เป็นไงบ้างครับสำหรับนิยามสุขภาพจิตขององค์การอนามัยโลก อาจจะดูกว้างๆนะครับ อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะเข้าใจยากเนาะแต่มีข้อสังเกตอย่างนึงนะครับว่าในนิยามเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงโรคทางจิตเวชเลย นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกัน เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของสุขภาพจิตและโรคทางจิตเวชมากขึ้น เราลองมาดูภาพนี้กันนะครับ คนคนหนึ่งถ้าเขามีอาการป่วยทางใจมาเป็นระยะเวลานาน และรุนแรงมากพอจะเข้าเกณฑ์การวินิจฉัยของจิตแพทย์ได้ เราก็เรียกว่ามีความเจ็บป่วยด้วยโรคจิตเวช และสิ่งที่ตรงข้ามกับความเจ็บป่วยก็คือการไม่ป่วยครับ ส่วนสุขภาพจิตจะเป็นอีกมิติของจิตใจที่มีความสัมพันธ์กับโรคจิตเวชเหมือนทิศเหนือใต้ออกตก เราอาจมีสุขภาพจิตที่ดีและไม่ป่วยด้วยโรคจิตเวชนั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการใช่ไหมครับ หรือเราอาจไม่ป่วยด้วยโรคจิตเวชแต่มีสุขภาพจิตไม่ดีก็ได้ เช่น เครียดง่าย ควบคุมอารมณ์ยาก ไปพบจิตแพทย์ก็ยังไม่วินิจฉัยว่าเป็นโรค ยังไม่ให้ยารักษา มีเพียงให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตกลับมา และเมื่อปัจจัยหลายอย่างผสมกัน จนปัญหาทางอารมณ์ ความคิดหรือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป จากระดับปกติถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย พอไปปรึกษาจิตแพทย์ ทีนี้หมอบอกอาการเข้าเกณฑ์วินิจฉัยโรคแล้ว ร่วมกับที่เรายังไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ เช่น ไปทำงานไม่ไหว คิดวนเวียนกับเรื่องทุกข์ใจ จัดการอารมณ์ไม่ได้ แบบนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่ป่วยโรคจิตเวชและมีสุขภาพจิตไม่ดีด้วย พอเรารักษาด้วยยาจิตบำบัดรวมถึงการดูแลตัวเองไปสักระยะ แม้ว่าอาการของโรคยังพอมีอยู่มากนะครับ ยังต้องกินยาอยู่ แต่เราสามารถควบคุมจัดการปัญหาทางใจเหล่านี้ได้ สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ แบบนี้ก็เรียกได้ว่ามีโรคจิตเวชแต่สุขภาพจิตดีก็ได้ครับ ถ้าเทียบกับสุขภาพกายอ่ะสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งนะครับเขาได้รับอุบัติเหตุแล้วแขนข้างหนึ่งของเขาขาด คนนี้จะมีสุขภาพกายที่ดีหรือเปล่า เขาอาจจะมีสุขภาพกายที่ดีเพราะว่าเขาแบบอาจจะออกกำลังกายสม่ำเสมอแข็งแรงหรืออีกนัยหนึ่งก็คือว่าเขาแขนหนึ่งข้างที่เขาเหลืออยู่อะเขาอาจจะออกไปทำงานได้หาเงินได้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกๆได้อันนี้ก็แปลว่าเออสุขภาพเขาดีเนาะเพราะเขาสามารถที่จะทำหน้าที่ของเขาดำรงชีวิตอย่างเป็นปกติสุข
อา ใช่ อือฮึ
นะครับแม้ว่าเขาจะมีความพิการมาก็ตาม ซึ่งก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับคนที่เขามีเรื่องของโรคประจำตัวที่เป็นโรคทางสุขภาพจิตอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคทางจิตเภทอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขากินยารักษาดีแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขทำงานได้เลี้ยงตัวเองได้ดูแลตัวเองได้เอออันนี้เราก็จัดว่าเขาเป็นคนที่สุขภาพจิตที่ดีได้เหมือนกัน
จิตดี อืมใช่ค่ะ
นะครับ ไม่เหมือนสุขภาพกายที่เราเห็นเนอะอย่างเช่นถ้ามีคนคนหนึ่งเดินมาแล้วรูปร่างเขาสมส่วนไขมันใต้ผิวหนังที่ดูน้อยมีความสะอาดสะอ้านของร่างกายดูคล่องแคล่วว่องไวสุขภาพจิตที่ดีอะคนคนหนึ่งเดินมาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าสุขภาพจิตเขาดีหรือว่าไม่ดีอะ
จะเปรียบเทียบจากคนสุขภาพจิตไม่ดีเนาะเพราะมันจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนมากกว่าเขาอาจจะมีความคิดเชิงลบไม่ว่าจะเป็นรู้สึกว่าเขาอะไม่มีคุณค่าไร้ความหมายตรงกันข้ามสำหรับคนที่มีสุขภาพจิตดีเขาอาจจะมีความคิดในเชิง positive thinking มองโลกในแง่ดีนะคะมีเป้าหมายมีความฝันอันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีความสุขสุขภาพจิตที่ดี
นอกจากความคิดแล้วเรื่องของอารมณ์เนี่ยมัน มียังไงบ้างครับระหว่างคนที่สุขภาพจิตดีกับไม่ดี
คนที่มีสุขภาพจิตไม่ดีเนาะคืออารมณ์เช่นเศร้าท้อแท้สิ้นหวังแต่คนที่มีสุขภาพจิตดีเนี่ยเมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะ เรียงลำดับความสำคัญควบคุมอารมณ์ได้ว่าสถานการณ์นี้ฉันควรที่จะมีอารมณ์ลักษณะยังไงเพื่อที่ให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันคลี่คลายได้
เราพูดถึงความคิดเรื่องของอารมณ์เนาะอันนี้พวกนี้มันอยู่ ในหัวในจิตใจของเราซึ่งเราก็อาจจะมองคนอื่นยากว่าคนนี้อารมณ์เขาเป็นยังไงความคิดเขามีอะไร แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้มันมีผลต่อการแสดงออกทางพฤติกรรมซึ่งถ้าเราจะดูง่ายๆเรามาดูทางพฤติกรรมแบบว่าคนที่มีสุขภาพจิตดีอ่ะเขาน่าจะทำพฤติกรรมประมาณไหน
สุขภาพจิตไม่ดีเนี่ย มันอาจจะส่งผลเช่นชีวิตประจำวันเราเคยทำอะไรได้มาเนี่ยคนที่สุขภาพจิตไม่ดีก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเช่นเรื่องการนอนไม่หลับเคยนอนหลับได้ปกติหลับได้ดีก็อาจจะมีการนอนไม่หลับเพราะมีความคิด ฟุ้งซ่านสับสนวุ่นวายในตัวเองก็อาจจะทำให้คิดมากนอนไม่หลับพฤติกรรมเปลี่ยนละพฤติกรรมการนอนเปลี่ยน
อืม
หรือว่าเรื่องของการรับประทานอาหารบางคนเครียดมากๆกินเยอะเครียดมากจนเกินไปบางทีก็กินไม่ได้เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับอะพฤติกรรมการกินการนอนเปลี่ยนไปละ หรือ บางทีก็ไปดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นพฤติกรรมที่
อืม
จากเดิมที่ไม่เคยทำเลยอะ วันนี้เปลี่ยนไปว่าไม่อยากเครียดไม่อยากเศร้าตรงนี้เดี๋ยวออกไปดื่มเหล้าสูบบุหรี่มันจะได้คลายเครียดตรงกันข้ามลองสลับขั้วมาปุ๊บคนที่สุขภาพจิตดีเขาสามารถดูแลตัวเองได้ควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้เช่น รู้ว่าสิ่งที่อะไรควรทำ พฤติกรรมนี้ส่งผลดีต่อสุขภาพของเราไหมหรือเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจเราก็สามารถที่จะ หาวิธีการในการจัดการตัวเองโดยการ พฤติกรรมที่ดีให้กับตัวเอง